จะไปรับแบบไหน
ได้รับของแล้วจ้า
ถือมามั้ย แล้วเวลาขากลับจะไปส่งให้อีกนะ ให้แกมัดมาเลย
บ้าไปแล้ว บอกทิ้งแม่ไม่ได้เนี่ย
ของเมื่อนี้มาไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไง
ไม่ไม่มีแมงวันรักษากล้วย แมงวันมีนะ แต่แดดมันร้อนจังบ้านะไม่ต้อง
ร้านนี้คือมันมีนะ
อะไร
แต่มันก็ร้อยกว่าไปที่ตากเลย
นะ
เราก็ไม่ได้ไป
มีเชือก มีสายวิทยุด้วย
เท่าไหร่นะครับ
สองสี่ศูนย์ มวยไปนั่งคุยกับยาย
สองสี่ศูนย์
รอผมนานนู้นเนี่ย
พี่โทรมาผมก็ออกมาเลย
โอ้โหนานเหมือนกันเลย
ไม่เท่าไหร่ ขอบคุณครับ
สิบบาทพี่
หน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันยามที่ฉัน
ไปลวงที่ ตื่น เจ้าของบ้านชายคล้ายๆจะยังไม่
คุณไล่ไล่เข้ามา
น้ำดื่มคุณภาพจากแหล่งน้ำธรรมชาติบนเขาดินสอ อำเภอปะทิว ผ่านขั้นตอน